แช่ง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 ขอแช่งให้รวย รวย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 เอารวยเข้าไป แช่ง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 ขอแช่งให้รวย รวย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 เอารวยเข้าไป
ครับวันนี้วันวันที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ใหญ่ วันนี้วันที่วันที่สิบ
วันที่สิบเอ็ดครับ
วันที่สิบเอ็ดนะฮะวันนี้ช่วงช่วงซุปเปอร์บูมพารวยวันนี้ได้นำพาท่านผู้ชมหรือเกษตรกรทางบ้านนะฮะให้มาดูแปลงนาของ ท่านผู้ใหญ่ที่แนะนำให้กับเกษตรกรท่านหนึ่งใช้
คุณยง คุณยงยุทธไม่คือ
ครับก็คือคุณพี่ยงยุทธนะฮะก็คือนำมาที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทของเรานะฮะแล้วก็โดยนำพาของท่านผู้ใหญ่ ทองอยู่นะครับโหมดเทศครับผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเดินชมแปลงนากันดูนะฮะว่าว่าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราบูมเงินบูมทองอะมิโนคอมเพล็กซ์ของเรานั้นใช้แล้วเป็นแบบไหนฮะแล้วก็ใช้ซอนย่าซึ่งเป็นยาเป็นยากำจัดวัชพืชของเรานะฮะว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้ใหญ่ ให้สัมภาษณ์นิดนึงนะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับครับ
ครับผมก็แปลงนี้กี่ไร่ครับท่านผู้ใหญ่
เก้าไร่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเชิญท่านท่านพี่ยงยุทธได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อันนี้เก้าไร่ครับ
เก้าไร่นะฮะเก้าไร่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่เริ่ม
ครับผม
ก็คือเป็นอ่าบูมเงินบูมทองอ่าบูมเงินบูมทองแล้วก็ปุ๋ยเม็ด
ครับ
ก็คือครบครบชุด ฮะตอนนี้ก็ได้กี่วันแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญดูเลยครับเดินเดินเดินดูกันสักนิดหนึ่งฮะเดินดูสักนิดหนึ่งฮะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเชิญเชิญถ่ายภาพตรงนี้ได้เลยนะครับ ฮะเดี๋ยวเชิญท่านผู้ใหญ่เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับครับ ก็เราก็พูดตามความจริงนะฮะเราก็ดูแปลงกันไปด้วยอะไรไปด้วยเลยครับว่าว่าข้าวเราจะงามสมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะ
เก้าสิบวันแล้ว
ครับก็ใช้ซุปเปอร์บูมฮะตัวนี้นะฮะใช้ซุปเปอร์บูมตัวนี้ฮะ เอส บี ก็คือของบริษัทบูมการเกษตรครับสำนักงานใหญ่ของเราก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะฮะพี่ใช่ไหมฮะก็ใช้
ครับครับผม
ใช้ตัวนี้รองพื้นนะครับ
ครับผม
เก้าไร่ก็อยู่ที่กี่ลูกครับ
ปีนี้ข้าวมันสมบูรณ์ครับใช้น้อยมากแล้วครับ
โอ้ก็ไม่ไม่ได้ใส่เยอะอะไรแต่ก็ยังออกมางามขนาดนี้
ครับ ครับสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ
แล้วก็ ครับแล้วก็บูมเงินบูมทอง
ครับใช้สองครั้งเองครับ
โอ้ก็ฉีดไปสองเที่ยวนะฮะแล้วก็ตัวเก็บวัชพืชของเรา
มันยากครับ
ตอนหญ้าครับผมก็ ก็โดยการแนะนำของท่านผู้ใหญ่ที่แนะนำให้มาใช้ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะจะสอบถามดูครับ สักนิดหนึ่งครับสักนิดหนึ่ง
ทีแรกที่ที่แรกหญ้าเนี่ยหญ้ามันมันเยอะมากเลย เอ่อเจ้าของเขาบอกว่า เอายามาฉีดแต่นี้เขาบอกว่า ฉีดได้ประมาณสักสี่วัน หญ้ามันไม่ตายเขาก็ไปหาผมผมก็ออกมา มาดู มาดูปุ๊บในวันที่ห้าผมบอก เฮ้ยใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปถามเซลล์เขาก่อนแล้วก็พอมาตอน อีกสักสองวันเป็นเจ็ดวันผมมาดูผมก็มาลองถอนถอนถอนดูนะในแปลงนา
ครับ
พอเสร็จแล้ว ดูแล้วมันน่าจะตายและตายขึ้นหมายถึงว่าตายจากเอ่อจากจากกกขึ้นมา เลยเสร็จแล้วก็ไปบอกเอ่อ เจ้าของนาเนี่ยบอกว่ามัน มันตายนะ แต่ว่าถ้าจะซ้ำก็ไม่เป็นไรเลยก็เสร็จแล้วเขาก็เอายามาซ้ำอีก ไม่ให้ไปซื้อยาที่อื่นเพราะว่ากลัวมันจะมา
ครับ
ไม่รู้ว่าใครใครดีกว่าใคร
ครับ
พอเสร็จแล้วก็เขาก็เอายาที่บ้านมาฉีด ของไอ้สวนหญ้านี่แหละ ตอนนั้นหญ้าหญ้าสูงกว่าข้าวมากเลย แล้วก็เยอะด้วยพอฉีดเสร็จแล้ว มาตอนหลังผมก็ปล่อยเขาก็บอกถามบอกตายไหมเขาบอกตายตายเงียบกริบเลย พอมาอีกทีข้าวเริ่มออกรวงเขาบอกว่าโอ้โหตายอาตายพอดีเลยตายเยอะๆเลย ไม่มีเกี้ยงไม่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 มี เอ่อ สักต้นนึงเลย ในแปลงนานะที่ช่วงที่เอ่อบริเวณที่ฉีดเนี่ย
ครับครับ
นะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไปตรงนู้นนิดนึงฮะเชิญเชิญตรงนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูดูทั่วทั่วแปลงครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นทั่วแปลงว่าว่าสวยงามแล้วก็ ดีขนาดไหนนะครับ อ่า ที่พี่เคยเคยได้ก็อยู่ประมาณกี่ถังครับที่เคยได้อยู่
เจ็ดสิบกว่าถังครับ
เจ็ดสิบกว่าถังแล้วแล้วแล้วคราวนี้ดูแล้วจะจะดีกว่าเก่าไหมฮะดูแล้ว
ผมว่าน่าจะได้ในเป็นเกียร์นะครับ
นะฮะผมก็ดูผมก็ดูจากสายตาแล้วก็น่าจะน่าจะไม่ไม่หลุดเกียนครับ
ครับผม น่าจะได้แล้วเป็นเกียร์
ฮะน่าจะไม่หลุดเกียน เดี๋ยว ครับยังไงก็ เดี๋ยว ก็วันวันเก็บเกี่ยว
ครับ
ผมจะก็จะกลับมาถ่ายทำอีกทีหนึ่งว่าได้ได้กี่ถัง
ครับผม
ได้กี่เกียน
ครับ
ครับเก้าไร่จะได้กันสักกี่เกียน
ครับผม
ครับผม ครับวันนี้ก็บริษัทบูมการเกษตรก็ได้พาท่านมาเห็นกับตาแล้วนะฮะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราบูมเงินบูมทอง อะมิโนว่า
ครับ
เจ้าของเขามั่นใจขนาดนั้นครับเขาเคยได้เจ็ดสิบถังแต่ตอนเที่ยวนี้เขามั่นใจคราวนี้มั่นใจมากครับว่าจะได้มากกว่าแน่นอนครับ เดี๋ยวถึงยังไงก็วันเก็บเกี่ยวนั้นผมจะตามมาอีกทีหนึ่ง นะฮะ วันนี้ก็ บูมการเกษตรช่วงซุปเปอร์บูมพารวยวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะ
อ่าแล้วไหนแล้วรถอ่ะ
ครับจากวันนั้นที่ที่เรามา สัมภาษณ์ของท่านผู้ช่วยหมูในแปลงนี้เมื่อวัน เมื่อสักเมื่อสักสามอาทิตย์ที่แล้วนะฮะก็คือช่วงนั้นยังไม่ได้เกี่ยววันนี้เรามาตรงวันเก็บเกี่ยวนะฮะซึ่งรถเก็บเกี่ยวอยู่ทางด้านนู้นครับ ก็กำลังกำลังเกี่ยวอยู่พอดีเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าแปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทบูมการเกษตรแบบเต็มสูตรนั้นเก้าไร่ได้สัก กี่เกียนและกี่ถังครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกันฮะเชิญครับ ครับก็จากตรงจุดนู้นนะฮะแล้วเราก็จะมาถึงจุดนี้ก็คือตอนนี้ก็ของพี่กี่รอบแล้วครับเนี่ย ได้สี่รอบครับเนี่ยห้ารอบห้ารอบก็หนึ่งอุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งอุ้มเนี่ยของเขาก็เท่ากับสองเกียนได้ครับสองเกียนห้าสิบถังครับครับผมก็เดี๋ยวเราจะดูกันไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องนั้นถ่ายดูนะฮะว่าเต็มขึ้นขนาดไหนแล้วเมล็ดของเราเนี่ยดูเมล็ดฮะเมล็ดว่าสวยขนาดไหน นะได้น้ำหนักดีหลังจากที่ฉีดบูมเงินบูมทองนะฮะก็แล้วก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้ลงไปรองพื้น
ใช่ครับ
ครับก็ใช้ครบสูตรนะฮะจากบริษัทบูมการเกษตรของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนู้นอีกทีนึงครับ นะครับ ครับหลังจากที่เราดูรถเกี่ยวตรงด้านนู้นมาแล้วตรงนี้คือร่องเกี่ยวที่
ครับผม
ที่ร่องไปแล้วห้าร่อง
สามร่องนี้ครับเนี่ย
สามร่องนะฮะ
สองอันสามห้าร่องห้าร่อง
อ๋อครับก็ก็สองอันก็ห้าร่อง
ครับผม
ครับก็ได้ไปหนึ่งอุ้มเท่ากับสองเกียน
ห้าสิบถัง
ห้าสิบถังครับผมก็ดูเม็ดข้าวด้านนี้นะฮะด้านนี้คือยังไม่ได้เกี่ยวครับมองดูด้านนี้ นะก็ดูความสวยงามนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทบูมการเกษตรของเรา ฮะ อ่ะเชิญครับ ครับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับให้ดูความสวยงามไปก่อนเพราะวันนี้จะเกี่ยวหมดแล้วจะไม่ได้เห็นแล้วครับจะเห็นเป็นเม็ดอย่างเดียว เดี๋ยววันนี้ก็รู้นะครับก็แต่เท่าที่กะดูแล้วก็น่าน่าจะเกิน
เกินไร่ครับน่าเกินไร่เนี่ย
น่าน่าจะเกินนะฮะแล้วก็น้ำหนักก็น่าจะน่าน่าจะเกินเกียนต่อไร่อะนะ
ครับครับ ใช่ ครับครับ
น่าจะเกินเกียนแต่เท่าที่
เป็นข้าวพันธุ์ด้วยครับ
ครับ
ได้ครับ
วันออวันนี้ก็พอดีมามาตรงกับว่าเขาจะมาซื้อข้าวพันธุ์นะก็เลยข้าวนี้ก็ดูเขียวไปนิดนึง
เขาให้ดูดครับ
ฮะเพราะว่าทำพันธุ์ข้าวนั้นต้องไอตอนเขียวครับเพราะต้องไปตากต้องไปผ่านกรรมวิธีอีกหลายอย่างครับผม
ครับครับครับผม
ฮะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดนะครับให้ดูเม็ดความ ให้ดูเม็ดความสมบูรณ์ครับ ความสมบูรณ์ของ
ทั้งหมดเลยครับ
ฮะของบูมเงินบูมทอง
ทั้งหมดครับเนี่ย
เหมือนกันทั้งแปลงนะฮะหลังจากที่ใช้ชุดนี้ไป ครับ
เหมือนกันหมดครับเหมือนกันหมดเลย มีล้มบ้างครับล้มบ้างครับ
คือ บูมเงินบูมทองฮะชุดนี้ครับ ชุดเดียวยันเก็บเกี่ยวครับของบริษัทบูมการเกษตรฮะ
แล้วก็หลวงไปก้อนเลยก็ต้องดูดิ
สวยงามมากครับ ทั้งแปลงครับทั้งแปลง คือจะสุกเสมอกันทั้งแปลง
ล้มเริ่มล้มไปแล้ว
นะคือน้ำหนักดีครับ
ดูที่เนี่ย ได้แน่ไล่เมื่อกี้นะไม่พลาดนะครับ
ทางท่านผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอลุ้นนะครับว่าได้ ได้น้ำหนัก เก้าไร่ได้น้ำหนักเท่าไหร่แน่ ตอนนี้ก็รอรถมาทอยนะฮะรถยังไม่เข้ามา
ครับครับ เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันทั้งหมดอ่ะ
โอเคครับและอีกช่วงหนึ่งนั้นเราจะ เราจะรอดูว่าเกี่ยวหมดแล้วเนี่ยจะได้สักกี่เกียนแน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ
ใส่อีกหน่อยนะบึกเลยเนี่ย
นั่นนะคือก็อย่างว่าเนี่ย
มันต้องเพิ่งใช้อะที่